มื้อเช้าคือมื้อที่สำคัญที่สุดที่คุณควรงด โดยเฉพาะถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเบาหวานหรืออ้วนลงพุง หลายคนจะคุ้นกับประโยคที่ว่ามื้อเช้าสำคัญที่สุด แต่มันอาจไม่จริงสำหรับทุกคน โดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานและมีภาวะดื้ออินซูลิน เมื่อเราตื่นนอน ร่างกายเราจะอดอาหารมาแล้วประมาณ 8-10 ชั่วโมง Breakfast คือการหยุดการอดอาหาร ซึ่งการหยุดการอดอาหารไม่จำเป็นต้องเป็นตอนเช้าเสมอไป ร่างกายของคุณสามารถสร้างกลูโคสได้เองโดยผ่านกระบวนการ gluconeogenesis ปัญหาก็คืออาหารเช้าของคนส่วนใหญ่นั้นเป็นข้าวขาว ขนมปัง หรือก๋วยเตี๋ยว ที่ทำให้ระดับน้ำตาลและอินซูลินพุ่งขึ้นสูงอย่างรวดเร็ว ซึ่งนั่นไม่ส่งผลดีต่อระดับอินซูลินและน้ำตาลในเลือดของคุณ ดังนั้นหากคุณเลื่อนมื้อแรกออกไปขยับจาก 7 โมงเช้าเป็น 9 10 11 การทำแบบนี้นอกจากจะช่วยให้รักษาระดับน้ำตาลและอินซูลินให้ต่ำแล้ว ยังช่วยให้ร่างกายสามารถเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้นอีกด้วย เป็นหนึ่งในวิธีที่ช่วยฟื้นฟูการดื้ออินซูลิน หรือย้อนกลับอาการเบาหวาน อยากเริ่มต้นแบบปลอดภัยและเห็นผล สามารถคอมเมนต์ว่าสนใจ หรือคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์เพื่อติดต่อทีมที่ปรึกษาด้านสุขภาพของเราครับ